มีน้องท่านนี้นะคะ เธอบอกว่าเธอแต่งงาน กับ หนุ่มต่างชาติมาหลายปีแล้วนะคะ จนมีลูกด้วยกัน2 คน คือก็สามีก็อยู่ดีมีสุขนะคะ ก็อยู่กันไป แล้วทีนี้มีครั้งหนึ่งไป เมืองไทยด้วยกัน แล้วไปเที่ยวพัทยานี่แหละนะคะ คือพอบินมาก็แวะมาที่พัทยาก่อน อาทิตย์หนึ่งกะว่าพาสามีมาเล่นน้ำทะเลนะคะ หลังจากนั้นก็ถึงจะกลับไปเยี่ยมบ้านที่ต่างจังหวัด แต่ว่าสามีบอกว่าเฮ้ยเขาชอบพัทยาเขาถูกใจมากเขาขออยู่ต่อได้ไหมเดี๋ยวเขาจะตามไปเขาขออยู่ต่ออีกอาทิตย์หนึ่ง เธอก็โอเคนะคะด้วยความที่ว่าคิดถึงบ้านเนาะ ก็ ให้สามีอยู่ต่อ แล้วทีนี้ทุกอย่างก็ เป็นไปได้ด้วยดีนะคะก็กลับไปเขาก็กลับไป ต่างประเทศด้วยกัน เป็นอย่างเงี้ยมา 2-3 ครั้งคือทุกครั้งที่มาเมืองไทยเขาจะขออยู่ต่อพัทยาอีกอาทิตย์หนึ่งทุกครั้งนะคะ แล้วทีนี้ ปีนี้นะคะเขาบอกว่า เขา ไม่ได้รักเธอแล้วนะคะ เดี๋ยวเขากลับจากเมืองไทย เขาจะมาขอเลิกกันกับเธอ เพราะว่า ตอนนี้เขาไปชอบด็อกเตอร์นวดเห็นไหมคะด็อกเตอร์นวดอีกแล้ว <laughs> นะเนาะขอไปค่ะเรื่องซีเรียสแต่หัวเราะเพราะว่า หลายคนนะคะที่ ผู้ชาย ไปติด ไม่ใช่สาวบาร์นะคะ ไปติดด็อกเตอร์นวด หลายคนก็บอกน้องว่าอาจจะเป็นเพราะว่า พวกนี้เขาเล่นของ จริงๆป้าแก้วคิดว่ามันไม่เกี่ยวกับการเล่นของหรืออะไรหรอกนะคะเกี่ยวกับสอดอของฝรั่งคนนั้นล้วนๆเลยที่มันน่าจะเบื่อเมีย แล้วก็เลยอยากเลิกนะคะ คิดว่าตัวเอง คือเอาตรงๆฝรั่งถ้าเขาอยากเลิกเขาก็เลิกถ้าเขาหมดรักแล้วก็คือเลิกเลยนะคะเขาไม่มาอะไรอาวรณ์อะไรเยอะแยะมากมายนะคะ ก็สงสารน้องเขาอยู่นะก็ ถามน้องเขาว่าจะไปยังไงต่อบอกก็คงต้อง รอ เขาไปเมืองไทยแล้วก็กลับมานะคะ แล้วก็ แยกกันอยู่เขาก็คงต้องไปหาที่อยู่ใหม่นะคะเพราะว่าบ้านหลังนี้ มัน ตกลงกันแล้วว่าเขาจะยกให้เธอแล้วเธอจะจ่ายในส่วนที่เขาจ่าย การซื้อบ้านร่วมกันนะคะ ให้เขาคืนไป แล้วต้องแยกกันอยู่2 ปี นะคะใน2 ปีนี้เขาก็ต้องจ่ายค่าเลี้ยงดูลูกเหมือนกัน ก็ต้องรอดู เหตุการณ์ต่อไปแต่ถ้าจะให้กลับไป เหมือนเดิมกับเขาเธอบอกว่าเธอคงไม่กลับไปเพราะว่า ใจมันเสียไปแล้วนะคะ คือรู้แน่ๆล่ะว่า ตัวเองก็พลาดที่ยอมปล่อยให้สามี อยู่ที่นั่นคนเดียว แล้วไม่เคยเอะใจเลยในช่วง 2-3 ครั้งสุดท้ายที่ไปเมืองไทยแล้วเขาขออยู่ ทุกครั้ง1 อาทิตย์นะคะเธอไม่เอะใจเลยด้วยความที่ เชื่อใจสามีนะคะแล้วด้วยความที่คิดถึงบ้านมากนะคะอยากไปหาพ่อหาแม่หาญาติพี่น้องมันก็เลยทำให้ลืมระแวงไปนะคะก็เลยอยากฝากเรื่องนี้มาเตือนสาวๆทุกๆคนนะคะว่า อย่าคิดว่าสามีตัวเองไม่เป็นนะคะ คือเธอเหมือนกันเธอเคยได้ยินผ่านหลายๆครั้งนะคะว่า เฮ้ยอย่าปล่อย สามีไปพัทยาคนเดียวนะนู่นนี่นั่นเธอก็ไม่เชื่อนะคะเมื่อก่อนเธอก็ไม่เชื่อเธอบอกว่า คนเราถ้า ไม่เจ้าชู้ยังไงมันก็ไม่เปลี่ยนนะคะสามีเธอไม่กินไม่เที่ยวไม่ดื่มไม่อะไรทั้งนั้นนะคะรักครอบครัวมากติดบ้านมากแต่หลังจากนั้น ทำไมเขาถึงเปลี่ยนไปขนาดนี้นะคะเธอเลยบอกว่าอย่ามั่นหน้าขนาดนั้นว่าเอาสามีอยู่นะคะเมื่อก่อนเธอมั่นหน้ามั่นโหนกมากว่าเธอเอาสามีอยู่นะคะแต่สุดท้ายแล้วมันก็ไม่ใช่ ยังไงฝากเตือนสาวสาวทุกคนนะคะว่า เรื่องแบบนี้มันมีอยู่จริง ถามว่าเธอเชื่อเรื่อง โดนของหรือว่าโดนคุณไสยอะไรไหมเธอบอกว่าเธอไม่เชื่อหรอกเธอบอกว่าเป็นการที่เหมือนเขาใจแตกเขาไม่เคยเที่ยวเขาไม่เคยอะไรมาก่อนแล้วเขามา ยิ่งช่วงหลังๆนะคะยิ่งอยู่ด้วยกันไปนานๆช่วงหลังๆมีลูกมีเต้ามีอะไรเธอก็ ไม่ค่อยใส่ใจสามีเท่าที่ควรนะคะ ก็อาจจะเป็นอีกสาเหตุหนึ่งที่เขาไปเจอคนที่เอาอกเอาใจแล้วทำให้เขา เกิด การเปลี่ยนใจนะคะ